สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาพบกับจ๋าคือเก่าค่ะ วันนี้มาแปลกมาแปลก วันนี้พากันนั่นเฮ็ดบาร์บีคิวค่ะ บาร์บีคิวฝรั่งแต่กินแบบไทยนะคะ กินแบบอีสานเนาะค่ะ ก็มีปลาซาบะค่ะพี่น้องอันอย่าลืมซื้อกระดาษฟอยล์มา กับอัน อัน วาทาไก่เนาะค่ะ <laughs> ตีนไก่เพิ่นว่า สุกแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้องกินบาร์บีคิวนำกันค่ะ บาร์บีคิวอีสาน อยู่เมืองฝรั่ง บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้ ย่างบาร์บีคิวกันโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนมึงเตาบาร์บีคิวค่ะอันนี้อยู่ข้างนอกบ้านค่ะพี่น้อง หัวเตาปองไฟ เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศค่ะยามแลง อันนี้ สองทุ่มกว่าค่ะสองทุ่มกำลังสิเคิงค่ะพี่น้อง ตะเวนบ่ทันตกดินเลยค่ะ ดูบรรยากาศโดยรอบ แดดยังเปรี้ยงๆอยู่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีนะคะก็เลยพามาย่างบาร์บีคิวกินกันมาเด้อพี่น้องมากินบาร์บีคิวนำกันกับจ๋า บาร์บีคิวอีสานค่ะกินอยู่แดนฝรั่งคน อันนี้ก็ คอไก่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแนวกินจ้า บาร์บีคิว เท้าไก่ นี่ค่ะเป็นยังคือเอิ้นอีสานเพราะว่ามันมีข้าวเหนียวค่ะ แถมอีกค่ะพี่น้องแกงเห็ดค่ะพี่น้องจ้า แกงเห็ดมันปูฝรั่งแกงเห็ดเผิงฝรั่งค่ะ รสแรกของปีหกสี่ค่ะถ้วยแรกของปีหกสี่ค่ะแกงเห็ด อันนั้นก็ของแฟนค่ะรสถาป่าสุกค่ะพี่น้อง กินแบบบ้านๆง่ายๆสองตายายค่ะบ่มีพิธีรีตองค่ะ มาดูย่างกัน อันนี้ไส้กรอกฝรั่ง ให้ฝรั่ง แต่เล่าแต่เล่าย่างค่ะ ไส้กรอกฝรั่งเล่าย่างค่ะพี่น้อง โอ้ยฮ้อน ไฟแดงดีจัง ขนาดเอาขึ้นสูงก็ยังสิไหม้อยู่ค่ะ ไฟมันอบดี ปลากระติดหีบพี่น้อง <laughs> ข่อยลืมเอาฟอยล์มาอันฟิล์มไหมคะฟิล์มมันเขาเอิ้นกระดาษฟอยล์เนาะบ้านเฮาเอามาพันเวลาเฮาย่างมันเสียนบ่ได้ติด แต่ลืมซื้อค่ะพี่น้องไปห้างก็ลืมซื้อนะคะน่ากินไหมคะสนใจก็แวะมาเด้อผู้ใดก็เด้อวันว่างค่ะวันว่างจะสิยับขยับปลาทางหางมันสิบุสุกพี่น้องพลิกได้เทละทางทางนี้คือจังส่งอ่ะสุกดีมาเด้อค่ะมาย่างกินกันพี่น้องแขกไปไทยมาผู้ใดมาอยู่ไกลจากกะแวะมาเด้อกินเป็นหมู่กันค่ะมีหลายอย่างค่ะบ่ทันได้งัดแจ่วบองค่ะงัดทั้งงัดทั้งงัดแจ่วบองค่ะพี่น้องแม่ฝากมาแต่เมืองไทยให้ค่ะขึ้นเครื่องมาได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะไปกินเผ็ดบ่ทันได้ค่ะก็แค่แตะๆเอาพอเป็นพิธีเนาะค่ะพอกันตายเพิ่นว่าแจ่วบองท้องบ่ทันดีๆค่ะอันนี้อันอันนี้ตีนนั่นเขาเอิ้นอิหยังเนาะบ้านเฮาไก่ตอกค่ะก็สิมีสูสูตีนทั้งตีนไก่ทั้งตีนไก่ตอกเพราะว่าจะขายของอยู่ตลาดค่ะมีตาลเพิ่นขายไก่เพิ่นเห็นใจกินตีนเพิ่นก็จงไว้ให้ค่ะสู่เสาเฮาก็มาหลอกมานี่เอาค่ะพี่น้องไก่จะสุกแล้วค่ะบางในบางไก่ยานโทรศัพท์ระเบิดฮอนหลายค่ะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเอิ้นกันมากินบาร์บีคิวค่ะได้เวลามันใกล้สิสุกแล้วค่ะก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าไทยชาดอนี่นะคะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้กับคลิปบาร์บีคิวฝรั่งกินแบบไทยๆนะคะอยู่เมืองฝรั่งกินแบบบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องง่ายๆค่ะไม่มีพิธีรีตองโอ้เสียงนกธรรมชาติค่ะช่วงนี้ฝนตกดีแต่ว่าก็เริ่มแห้งแน่แล้วล่ะค่ะบ่ตกเป็นอาทิตย์แล้วแห้งเร็วค่ะต้นไม้ใบไม้เขียวชอุ่มวีเบียงโตพี่หิวแล้วออกมาแล้วค่ะเดี๋ยวมาพอกันไหมเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะมากินบาร์บีคิวนำกันพี่น้องไปแล้วไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะใครอยู่ไกลก็มาเด้อไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายมาพอกันไหมค่ะในคลิปหน้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ